เปิดไมค์ยังเนี่ย แป๊บแป๊บดู เปิดแล้วเนาะ เข้าตามเพื่อนเฉย อีก1 นาที โอเค เดี๋ยวดูดิ ภาครอบเดี๋ยวเจสันเนาะรอบนี้เจสันเดี๋ยว เออ ช่างมันอะ ระหว่างรอเนี่ยเมื่อวานเล่นจอห์นโลไปแล้วเนาะวันนี้เล่นตัวอะไรดี เจสันไหม เจสันเล่นยากอยู่ ส่วนคิวเอ้ยไม่ใช่ Survival เล่นอะไรดีเชกี้เบื่อ เจกี้ฟันโดนอากาศทุกรอบ Eillot ไหม Eillot แหละ เออ แล้วไงต่อโบ เจสันทำไง เจสันวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเจอ noob ใช่ noob ไหมน่ะ noob แหละ สภาพนั้นคิดว่า Eillot อะ noob วิ่ง วิ่งหนี อ้าวโดนชนไปแล้วหนึ่งทีเรียบร้อยเจสัน กลายเป็น noob วิ่งสุดชีวิต สู้ชีวิต อ้าวแตก โอเค เวลากลับมาเป็น1 นาที แล้วก็เหลือ1-1คนที่เหลือสิเกรดเลือด100%คือ115ใช่ป่ะไม่รู้โอ้ยเจสันโอ้เจสันกลายเป็นผีจูออนไปแล้ว วิ่งเจอศพนูบเจอตรงนี้ แล้ววิ่งเข้าไปฟันมันเพื่ออะไรล่ะเฮ้ยโอเคโดนไปหนึ่งโอ้โหเลือดเหลือ12 11%เรียบร้อยแตกเปลี่ยนใจแล้วไม่เล่นเจสันแล้วเล่นตัวอื่น คูคิด เออ ใช่ จริงมันผมชอบเรียกว่าคูคิด เออ คูคิด คูคิด ไม่คูคิด เอ แต้มตรงนี้มันพอไหมนะโอ้ ตาต่อไปพอดีเลย ตาต่อไปพอดีเป๊ะ เอ้า เข้ามาแล้ว เพื่อนเข้ามา โอเค ไม่ น่าจะต้องรออีกตาอะไรเฮ้ยไปดิสองรอบแล้วนะเฮ้ยเอ้าทำไมผมได้เป็นอ่ะ ไม่รู้ เอาให้บักโอเคไงต่อ ลงลง เอ๊ะมันไม่ทำอย่างนี้เลยง่ายแบบไหมเนาะ ว่ามีคนอยู่แถวนี้ ยังไงจะละ โอ้ย ไม่ได้เล่นคูคิดนานเลยเนี่ย ก็ลืมดิเล่นไง เออใช่ลืมดิว่าเล่นไง เฮ้ โอ๊ยอีกแล้ว โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่โดน วิ่งตาม ไม่สน ยังตีใครไม่โดนเลยดูดิ100ทุกคน เฮ้ย นี่ดิ เอากดผิดเอา หยุดวางกับดักดี กดผิดอีกเลย แค่นี้ก็ไม่โดน คน บอกคุณว่า ไอ้โง่กูคิดเล่นเลยก็ไม่ได้กากอู้สิบดีดูกาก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  เอ้ยเอ้ยมันว่าแมวเกย์ อะไรเนี่ย คูคิด มาแล้วอีลอดสุดเท่ สุดวันนี้ไม่ได้มาเล่น คูคิดมาเล่นอีลอด สวัสดี เอ้า ผิดอะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะ กูคิดผิดอะไรถามเลยเอ้า ไปแล้ว มาดิ4 คูณ 100เป็นพิซซ่า โยนเพื่ออะไร โยนเพื่อให้ตัวเองตาย แล้วก็วิ่งวิ่งไม่ได้ เออ อะไร นะครับซึ่งนี่ไม่ใช่สวนผมนะสวนใครไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว เอ้าเออ ไม่นี่มันสล็อตสองเออใช่สล็อตสอง เออ เอาดีๆ เอ้ย จะแพ้สองรอบไม่ได้นะ ไหนดูดิ เนี่ย วิ่งไปเจอครูขิดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครูขิดอีลอตอีลอตก็แย่ละ วิ่งไปเจอ ครูขิด ปืนล่างจอมมาร จอมมารพุ่งจอมมารพุ่งไงต่อ พุ่งไปโยนพิซซ่า โยนพิซซ่า แล้วก็พุ่งเข้ามาวิ่ง <laughs> เข้าไปต่อย พุ่งเพื่ออะไร แล้วก็ แล้วยังไงต่อ แล้วก็วิ่งเล่นไปสวนสนุกเลย ไม่สนุกละ เข้าไปต่อย อ้าว อะไรเนี่ย Survivor win win ก็แย่ละ ไม่หวังอะไรกับผมไม่รู้ มันไม่มีคนเม้นเลยไม่มีคนดูด้วยซ้ำ วันเด็กวันโอ้เริ่มเมื่อผมเป็นวันเด็กวันอะ ไม่ต้องหวังว่าจะรอด เออ วันนี้ได้วันนี้วันอย่างโหด เต้นไงมาแล้ว อย่าทำอีรอด อย่าทำอีรอดเลยอีรอดกลัวแล้วอีรอดเป็นคนดี กลัว อย่ามาทางนี้ 4 คูณ 100หนีนะรออะไรล่ะเฮ้ย มาดิมาดิ วิ่งโยนพิซซ่าก่อน โยนเพื่ออะไรไม่รู้ โอ้ เออ ไม่ไม่โอ้โดนไปแล้วหนึ่งครับโอ้ my god โดนเล่น วันนี้วันใจร้ายวันนี้วันใจร้ายใจร้ายมากๆลากไปโดนเพื่อนดีกว่า ลากไปให้เพื่อนลำบากดีกว่า ช่วยด้วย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  ไม่อยู่แล้ว โนอย่าทำโอ้โดนอีกครั้งเดียวตายแล้วเนี่ยอย่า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  เกลียดหน้าไปนิดเดียวเอง โบ อย่าทำอีลอดอีลอดโยนซ่าโยนพิซซ่าทันโยนพิซซ่าทัน โอเค อย่างน้อย ก็คอขาดตาย วิ่งวิ่งวิ่งไป เรียบร้อยเก็บกล่องพยาบาลยิงไม่โดนโอ้โหยิง error ไม่โดน วิ่ง ฟันขึ้นถามไม่โดนทำไมมันหลบง่ายจังเลย ตอนที่มันไม่ได้อัดนะไอ้นี่เล่นอย่างโหดเลยนะ เออ มันเล่นอย่าง แตกอ่ะ โอเคก็ยังถือว่าโหดอยู่ มันไม่เชเดกี้อ่ะมันไม่มีเชเดกี้ซ้ำในการมาตาเนี่ยหรือมันมี <laughs> มันบอกว่าวันนึกวันแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ไหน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 อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่นี่นี่ เอาหายไปไหนอะหายไปไหนอะเอา อยู่ในเซิร์ฟเปล่า ไม่อยู่แล้ว โอ้แบนไปแล้วแน่เลยอะ โอ้สวัสดี ไม่ยากนะเอ้าโดนใช้งาน หนีดิรออะไรล่ะรออะไรล่ะหนีดีเจสันจูง่ายเออจูง่ายก็แย่ละ วิ่งวิ่งวิ่งหนี โอ้สวัสดี โอ้เจสันเจสันมาเจสันมา เจสันมา อย่าเรียกอีลอดดิเรียกอีลอดคนแรกแหละเป็นไรกับอีลอดบ้างวะเนี่ยฮะ อีลอดอ่อนแอ โอ้ยอีลอดอ่อนแอโบ โอ้ย วิ่งไปโดนนั่นดีกว่า4 คูณ 100 นี่มันมาอยู่นอกแมปของมันอ่ะ โอ้เลือดเหลือ7โดนฟันอีกรอบเดียวแตกเอ้ยเป็นไรเนี่ยเฮ้ยโยน พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่ากัน เจลลี่อีลอดโบ คนตั้งเยอะ ตั้งเยอะ คนตั้ง คือกลัวไออีลอดมันหิวเลือดมากหรือไงนะ คือถ้ามันไม่มีหลอดเกมมันจะมันอะไร เออมันน่าจะหิวเลือดกันมันๆน่ะ ครูขิดเหรอ กากครูขิดเปลี่ยนเลย เห็นแบบนี้แล้วนึกคิดถึง Work at a Pizza Place เหมือนกันนะเนี่ย จำได้ว่าเล่นบ่อยอยู่นะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นอ่ะไม่มีเวลา ยิงติดเกมอื่นอ่ะ เนี่ยสมันเล่นหัวจัดเดี๋ยวเฮ้ยแต่ทำไมมันจมดินเนี่ยเฮ้ยเอ้า ทำอะไร กวนตีนเจสัน กวนประสาทเจสัน เจสัน มันเสียเปรียบตรงที่มันไม่มี skill ระยะไกลนะ แล้วไปเดินโง่ๆให้เจสันมันฆ่า ทำไปเพื่ออะไร เพื่อความมันน่ะ แล้วก็ตาย The Killer One ไม่มีซีหมดเลย ได้ไปจอโดปิดท้ายหน่อยแล้วกันเดี๋ยวตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ของวันเนี้ยนะ มา เปิดก่อนอย่างแรกอยู่ตรงนั้นกันใช่ไหม ไอ้ช่างตัวนั้นอันตรายจัดการมันก่อน ไม่โดน เข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาไอ้นี่เล่นจุกเหรอเล่นจุก ไอ้นี่เล่นจุกเป็นประสาทจอห์นโดนั่นเลยเฮ้ย อะไร ทำอะไร ไอ้นี่ห้าว มันแหลกเลยเฮ้ย แล้วมันแหลกอ่ะ เออตี เอ้าแล้วมันทะลุไปข้างนอกได้ไง เฮ้ยมันปิงอ่ะ เฮ้ยมันปิงโอ้ ยังไงช่างก่อน เดี๋ยว ตีก็ไม่โดน เป็นตัวเป็นตัวอื่นมันเถอะ เฮ้ยเมื่อไหร่หนามมันจะโดนเป็นเลงเกตก็ได้อะ โดน อะไร อะไร ไม่โดน แตกเอาทำไมมัน แต่ทำไมทั้งเซิร์ฟมันมี3คน ไม่เห็น ทำไมมี3คนอ่ะ ไอ้ปืนนั้นไม่สนไม่สนปืนอ่ะ ปืน ไม่สน เฮ้ยหมามันจะไม่โดนเลยไม่ได้นะคลิปที่แล้วโดนรัวๆเลยนะเฮ้ย คลิปนี้ไม่รีแท็กไม่ได้นะเฮ้ย นี่ดิ โดน โดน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  กดเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวช่างมัน อยู่นั่นอยู่นั่น20 วิจะทันไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่ทันหรอก คุณบ็อกซิ่งโคล่าวิ่งไปแล้วนะเฮ้ย เนี่ยก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะจอโดไปแล้วบ๊ายบาย